เริ่มเริ่มต้นด้วยการแนะนำวัน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อโอเน่ ไรอัน เรนัลที่ตัดสินใจออกจากโลกธุรกิจ หลังจากที่เขาได้ตัดสินใจใช้ชีวิตในแบบที่เขาเลือก โดยการก่อตั้งทีม Six Underground ที่มีหน้าที่เฉพาะในการกำจัดผู้มีอำนาจที่ไม่สามารถถูกลงโทษทางกฎหมายได้ การปฏิบัติภารกิจแรกของทีมคือการกำจัดโรมัน ผู้นำเผด็จการที่ทุจริตในประเทศที่มีการคอร์รัปชันสูง หลังจากทีม Six Underground บุกเข้าไปในสถานที่ที่มีการปกป้องโรมัน พวกเขาต่อสู้และสามารถกำจัดลูกน้องของเขาได้ หลังจากภารกิจครั้งแรก วันและทีมต้องหนีออกจากสถานที่ โดยมีการไล่ล่าที่ยิ่งใหญ่ในมิลาน อิตาลี ซึ่งเป็นไปด้วยฉากบู๊สุดระทึก การขับรถอย่างบ้าคลั่งผ่านถนนแคบๆของเมืองมิลานทำให้เรารู้สึกถึงความตึงเครียด และการลุ้นระทึกแบบไมเคิลเบย์ในระหว่างการหนี ไม่นานนัก ทีม Six Underground ก็สามารถจัดการกับกลุ่มทหารที่ไล่ตามพวกเขาได้สำเร็จ แต่ก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยังคงยากลำบาก เมื่อการล่าที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาทำให้การต่อสู้ในเมืองเกิดขึ้น หลังจากที่หนีจากการไล่ล่าในมิลานได้สำเร็จ วันตัดสินใจเริ่มต้นภารกิจใหม่ในการกำจัดโรมัน ที่เขาคิดว่าเป็นภัยคุกคามระดับโลก ในระหว่างการสื่อสารระหว่างวันและทู เมลานีลอแรน พวกเขาได้วางแผนเพื่อเอาชนะอำนาจของโรมัน และการโค่นล้มการปกครอง ซึ่งได้มีการอธิบายถึงความสำคัญของ Six Underground ที่ไม่เพียงแค่เป็นทีมลับ แต่ยังต้องเป็นทีมที่ทำงานแบบไม่มีหลักฐาน หรือใครรู้ว่าใครเป็นใคร หลังจากที่บุกเข้าไปในสถานที่ต่างๆ ทีม Six Underground ต้องเข้าไปในพื้นที่ที่อันตรายสุดๆ เพื่อลอบสังหารโรมัน และกำจัดผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทรยศ ทั้งนี้ทีมต้องเผชิญกับปัญหามากมาย ทั้งจากกลุ่มทหาร และระบบรักษาความปลอดภัยที่ซับซ้อน การสู้รบ และการหลบหลีกการถูกจับ กลายเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น ซึ่งไมเคิลเบย์ได้นำเสนอมุมมองที่เร็วและตึงเครียดให้กับผู้ชม ผ่านการถ่ายทำที่ตัดต่อเร็ว และการใช้เทคนิคที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในสถานการณ์จริง ขณะที่ทีม Six Underground กำลังทำภารกิจของพวกเขา ไม่นานนัก พวกเขาค้นพบว่าโรมันไม่ใช่แค่ผู้นำเผด็จการธรรมดา แต่ยังมีการสมรู้ร่วมคิดระดับโลกในการสร้างอำนาจใหม่ โดยมีพันธมิตรจากหลายประเทศที่ร่วมมือกันในการทำลายล้างผู้คน และประชาชนที่ไม่เห็นด้วย ทีมจึงต้องใช้ทุกวิธีในการทำลายแผนการนี้ และเปิดเผยความจริงออกมา พร้อมทั้งหยุดยั้งการทรยศที่กำลังจะเกิดขึ้น ในฉากที่สำคัญที่สุดของเรื่อง วันและทีม Six Underground ต้องเผชิญหน้ากับโรมัน และกลุ่มของเขาในคฤหาสน์หรูหรา การต่อสู้ในครั้งนี้มีทั้งการยิงปะทะ การต่อสู้ด้วยมือเปล่า และการใช้ระเบิด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนในทีมต้องร่วมมือกันอย่างเต็มที่ การสู้รบนี้เต็มไปด้วยฉากบู๊ที่เร้าใจ และการใช้เทคนิคการถ่ายทำที่สร้างความรู้สึกว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดสุดๆ หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด วันและทีม Six Underground สามารถหยุดยั้งแผนการของโรมันได้สำเร็จ แต่ไม่นานพวกเขาก็ต้องเผชิญกับผลกระทบจากการกระทำของพวกเขา ท้ายที่สุด วันยังคงยืนยันถึงการทำงานที่ต้องใช้ชีวิต เพื่อปกป้องโลกจากการที่ไม่สามารถมีการลงโทษได้ตามกฎหมายได้